ดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์วันนี้เริ่มต้นกันด้วยการเกาะติดผลกระทบที่เกิดขึ้นจากซุปเปอร์ไต้ฝุ่นเนพาตักที่พัดขึ้นบริเวณของพื้นที่ไต้หวันและประเทศจีนนะครับทำให้ในไต้หวันนั้นมีผู้เสียชีวิต 3 ราย รวมถึงที่ประเทศจีน สถานการณ์นั้นเผชิญน้ำท่วมอย่างหนักทำให้ซ้ำเติมกับวิกฤตน้ำท่วมที่เผชิญอยู่ครับ กระทรวงกิจการพลเรือนระบุว่ามีผู้เสียชีวิตทั้ง 9 รายอยู่ในมณฑลฟูเจียนทางภาคตะวันออกนะครับซึ่งเป็นจุดที่พายุไต้ฝุ่นพัดขึ้นฝั่งมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจอยู่ที่ 900 ล้านหยวนนะครับหรือราว 4,446 ล้านบาทมีพื้นที่เพาะปลูกการเกษตรถูกทำลายราว 100,000 ไร่และบ้านเรือนเสียหายกว่า 9,000 หลังคาเรือนนะครับและสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ทางภาคกลางของภาคตะวันออกของจีนยิ่งเลวร้ายกว่าเดิมนะครับและขณะที่ทางการของไต้หวันนะครับซึ่งถูกเนพาตักพัดถล่มก่อนจีนระบุว่ามีผู้เสียชีวิต 3 รายบาดเจ็บอีก 300 กว่าคนนะครับความเสียหายเป็นวงกว้างสำหรับในทะเลจีนใต้เผชิญกับไต้ฝุ่นเป็นประจำในช่วงของทุกปีนะครับซึ่งมักจะส่งผลทำให้ผู้เสียชีวิตจำนวนมากในจีนในปีนี้รัฐบาลของจีนสั่งอพยพประชาชนและออกมาตรการป้องกันภัยพิบัติล่วงหน้าได้อย่างทันท่วงทีนะครับแม้ว่าจะมีผู้เสียชีวิต 9 รายนะครับแต่ก่อนหน้านี้จีนเองเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมในบริเวณของมณฑลเจ้อเจียงและบริเวณของภาคกลางภาคใต้ทำให้มีผู้เสียชีวิตเกือบ 200 รายครับ ติดตามสถานการณ์ในประเทศไทยครับประเทศไทยฝนยังตกอย่างต่อเนื่องและก็ทรงๆตัวนะครับโดยเฉพาะในบริเวณของพื้นที่ทางภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือได้ฝนดีอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ตอนนี้กรมชลประทานและกรมอุตุนิยมวิทยาประเมินร่วมกันแล้วนะครับว่าในช่วงของกรกฎาคมไปจนถึงเดือนตุลาคมนี้นะครับจะต้องรับมือกับเรื่องของฤดูน้ำหลากที่กำลังจะมาถึงนะครับโดยเฉพาะในเขื่อนที่หล่อเลี้ยงลุ่มน้ำในภาคกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับที่จะต้องมีการปรับการระบายน้ำครับเพราะหากไม่มีการปรับนั้นจะทำให้น้ำนั้นล้นเขื่อนในช่วงของฤดูน้ำหลากครับแล้วก็จะเป็นอันตรายต่อประชาชนนะครับมาดูการปรับลดการระบายน้ำนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับมีการประเมินกันไว้ว่าจะต้องระบายน้ำวันละ 18 ล้านลูกบาศก์เมตรในเขื่อนหลักๆนะครับแต่ณเวลานี้ถ้าเรามาดูแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนและเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับปริมาณน้ำที่จะรองรับได้นะครับ646 ล้านลูกบาศก์เมตรแต่คาดการณ์กันนะครับว่าฝนที่จะตกลงมาตั้งแต่กรกฎาคมไปจนถึงตุลาคมนั้นน่าจะถึง 1,200 ล้านลูกบาศก์เมตรครับอีกหนึ่งเขื่อนใหญ่นะครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับสามารถที่จะรองรับน้ำได้ 785 ล้านลูกบาศก์เมตรแต่น้ำที่จะตกลงมาที่มีการคาดการณ์กันไว้ 2,000 ล้านลูกบาศก์เมตรครับทั้ง2เขื่อนนี้ครับทำให้ต้องปรับระบายน้ำลงนะครับเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนในจังหวัดพิษณุโลกนะครับปัจจุบันนั้นนะครับมีการปรับการระบายน้ำนะครับ5ล้านลูกบาศก์เมตรจากที่เดิมก่อนหน้านี้ปล่อยน้ำวันละ 2.44 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับในขณะที่ทางด้านเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับปรับการระบายน้ำเพิ่มเป็นวันละ 3-5 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับจากเดิมปล่อยน้ำอยู่ที่ 2.16 ล้านลูกบาศก์เมตรครับนี่เป็นแผนการเตรียมการรับมือในอนาคตสำหรับในช่วงของฤดูน้ำหลากที่กำลังจะมาถึงครับมาติดตามสถานการณ์ฝนที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับในช่วงของวันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับบริเวณของพื้นที่ทางภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ยังคงมีฝนอยู่นะครับแต่นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปบริเวณของภาคเหนือกับภาคอีสานฝนจะลดลงนะครับสืบเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนครับแต่เนื่องจากบริเวณของพื้นที่ทางด้านตะวันออกนั้นนะครับจะมีลมทางด้านตะวันออกเฉียงใต้มาช่วยปกคลุมและช่วยเสริมนะครับทำให้บริเวณของพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้มีฝนตกอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องเฝ้าระวังนั่นก็คือคลื่นลมนะครับโดยเฉพาะบริเวณของทางด้านฝั่งอันดามันและบริเวณของทางด้านภาคตะวันออกคลื่นจะสูง 2-3 เมตรนะครับเพราะเห็นผลกระทบในหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดตรังที่เรือประมงไม่ได้ออกฝั่งนะครับรวมถึงที่จังหวัดพังงาคลื่นซัดชายฝั่งเสียหายเป็นจำนวนมากครับในขณะที่ฝนที่จะตกวันนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่บริเวณของจังหวัดระนองพังงารวมถึงทางด้านภาคตะวันออกครับจังหวัดตราดครับต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนฝนที่จะตกหนักมากตั้งแต่ 90 มิลลิเมตรขึ้นไปใน 24 ชั่วโมงครับมาดูสภาพอากาศในกรุงเทพมหานครจะมีฝนอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์ไปจนถึงช่วงของปลายสัปดาห์นี้ครับฝน60%ของพื้นที่นะครับไล่ยาวไปจนถึงช่วงของวันศุกร์ครับฝนจะลดลงเหลือ30%ของพื้นที่ครับแต่โดยภาพรวมแล้วกรุงเทพมหานครมีโอกาสที่ฝนจะตกในช่วงของบ่ายถึงค่ำครับและปิดท้ายกันที่การตรวจสอบสภาพอากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าครับ ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายภาคอีสานมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูง2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ำคืนวันนี้ยังมีฝนจากราชบุรีนครปฐมเป็นฝนอ่อนๆนะครับพัดเข้ามาในกรุงเทพมหานครภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่เพชรบุรีประจวบชุมพรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นไปนะครับทะเลมีคลื่นสูงมากกว่า3เมตรตั้งแต่กระบี่ลงมานะครับคลื่นสูงประมาณ2เมตรครับทั้งหมดเป็นการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับ